ฉ่ำมากสีสวยมาก อุ้ย อันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะL'Oreal ออกลิปใหม่แล้ว ไม่ต้องเลือกแล้วระหว่างความฉ่ำวาวกับความติดทนออกลิปแบบฉ่ำวาวแล้วติดทนอาจจะเห็นว่าแบบอุ้ยอันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะ ตัวนี้ที่เป็นลิป matte ตัวเก่าของเขาแพ็กเกจเขาก็คือแบบมีความฉ่ำขึ้นมา 635 กับ 215 นะทุกคน วิธีใช้คือเขย่าก่อนนะคะ
เม็ดสีคือเข้มสีชัดมาก แปรงเขาเป็นหัวตัดทาปากสวยคมชัดในปาดเดียว เนื้อลิปเขา blend ง่ายมาก บางเบาสบายปาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย finish คือปากฉ่ำ glow มาก
ฉ่ำมากสีสวยมากแก 635 คือควรมีสุดๆดูนี่เบอร์นี้เข้าไปข้างใน ไล่ ombre layer combo นี้สวยผ่านทุกคนสองสีนี้ไปตำได้เลย
เขาติดทนนาน 16 ชั่วโมง ปากสวยวาวฉ่ำขนาดนี้
ทดสอบ
ให้ดูเลยว่าไม่หลุดทุกคนคือควรมีมาก เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะ